สวัสดีนะคะ สวัสดีคนลำปางค่ะ สวัสดีพี่สลาลักษณ์พึ่งสว่างสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ติ๊ก อาสุกี้พี่ติ๊กค่ะ นะคะหนูจะให้ดู
ทำไมเดินไปเดินมาจะมาทำอะไรอยู่
กี้ร้อนๆค่ะ สุกี้หรือจับฉ่ายไม่รู้ <laughs> คล้ายๆกัน สวัสดีค่ะนางฟ้าจำแรง จะให้ดูร้านนะตัวเองสวัสดีพี่อัมมี่สวัสดีจ้าไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยค่ะช่วงนี้ สวัสดีค่ะสาวน้อยตาโต ตัวเองนี่นะร้านเราอะเราข้ามไปฝั่งนู้น เห็นไหมอะเราจะติดกับร้านน้ำ ไอ้ตรงนี้คือโรงพักค่ะเนี่ยนี่คือโรงพัก อันนี้คือซากรถที่เขาเกิดอุบัติเหตุค่ะ มันมันตรงกับหน้าร้านเราเลย เป็นร้านขนมปังร้านข้าวมันไก่ร้านดอกไม้ ตรงนั้นเป็นโชคชัยมอเตอร์นี่ร้าน เราแล้วก็ตรงนั้นเป็นร้านน้ำค่ะ นี่ปรับปรุงใหม่ค่ะ <laughs> อันนี้เมนูนะคะ สวัสดีค่ะ ผมมันยาวค่ะก็เลยต้องคาด คาดแกบนหัว สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ อาสุกี้พี่ติ๊กค่ะ น้ำจิ้มสุดเด็ดค่ะจากทุ่งเสลี่ยม เราเราจะใส่ตรงไหนดีอะถึงจะถึงจะเห็น ทำไมไม่ขายเหรอ คือพี่อาร์มี่เราเช่าที่เขาใช่ไหมแล้วก็ เขากลับมาขายอ่ะกลับมาขายแบบกระทันหันมากเราก็เลยต้องกลับมาอยู่ร้าน เดี๋ยวเรากำลังหาทางกลับเข้าไปอยู่นะ กำลัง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 ค่ะ ก็อยากกลับให้ไปอยู่นะแต่รอจังหวะก่อนนะคุณพี่ รถเข็นหรืออะไรก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่ค่ะยังเช่าทิ้งไว้อยู่ เดี๋ยวรอเวลาก่อนที่ กลับไปแน่ค่ะแต่รอเวลาก่อน วันนี้คนเงียบๆค่ะ ตรงไหนก็ขายได้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกันค่ะพี่นางนางฟ้าจำแรง ถ้าของเราเจ๋งจริงอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ค่ะอยู่ที่ร้านนี่แหละค่ะไม่ได้แต่งตัวก็เลยไม่ได้ไลฟ์อะ เพราะลูกค้าผิดหวัง เครียดเหมือนกันค่ะมันกระทันหันอะ เจ้าของเก่าเขาคืนเงิน มาจำทั้งหมดให้เราเลยแล้วเราก็เลยต้องออกมา แล้วก็ไปหาเทศบาลเพราะมันเป็นที่ของเทศบาล เทศบาลก็บอกมันเต็มหมดเลยแล้วก็เข้าใจแล้วก็ต้องกลับมาที่ร้าน เดี๋ยวกำลังหาทางกลับเข้าไปอยู่ค่ะมันมันเต็มหมดเลยอ่ะ สวัสดีปลาช่อน สวัสดีน้องปลาช่อนด้วยนะ ย้ายสำมะโนครัวจากปากกล้วยไปหมดแล้วเหรอน้องปลาช่อน ไม่มาบ้านเลยอ่ะ น้องปลาช่อนแม่แม่ไปอยู่ด้วยใช่ไหมอ่ะ ไม่เห็นไม่เห็นอยู่ที่ปากกล้วยแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะคุณลักกี้เกมสวัสดีค่ะ ไม่ได้ขายที่เก่าแล้วอะค่ะเลยไม่ได้ไลฟ์ให้ดู ไม่ได้แต่งตัวด้วยไงอาย อากาศเย็นๆค่ะสุโขทัย อร่อยค่ะปลาช่อน ขายยำดีไหมอะตัวเอง แหมเป็นครูด้วยขายยำด้วยหลากหลายอาชีพ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาเจอมดได้เลยปิดเทอมใหญ่มดก็มา มดบอกเขาเป็นเพื่อนกับเธออะปลาช่อน แม่มาอยู่บ้านพักอ๋อ พาแม่ไปอยู่ด้วยเลยเนาะ ไม่ค่อยได้มาปากกล้วยใช่ไหมทำงานนะเนาะ สวัสดีพ่อด้วยนะพ่อดูอยู่ เปิดห้าโมงเย็นค่ะเอ้ยเปิดห้าโมงเช้า ห้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม แต่ตรงนี้เรามีที่นั่งกินด้วยนะ ตรงนี้เราจะมีที่นั่งกินด้วยนะคะมีสองโต๊ะ แล้วแล้วข้างๆเราก็มีร้านน้ำปั่นนะคะเนี่ย เป็นดัชชิมิลนมสั่งทานได้ค่ะติดกันเลย ยำขายได้เรื่อยๆจ้าสู้ๆปลาช่อน สู้ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวยไหมอะไม่ค่อยมั่นใจอะเรื่องความสวยเนี่ย ปิดเทอมถึงจะได้กลับทีอ๋อยังไงเราหรอ อยู่จังหวัดอะไรนะปลาช่อนกำแพงเพชรใช่ไหมหนาวไหมกำแพงเพชรอะ พิจิตรหรือกำแพงเพชรกำแพงเพชรเนาะ อีกลูกค้าสั่งอะไรอะ
ไข่มุก กาแฟไข่มุก
ติดร้านน้ำเลยค่ะ โอเคจะปั่นน้ำแล้ว กาแฟอร่อยนะกาแฟ กาแฟนม ติ๊กเอาหนูแก้วหนึ่งสิ
ใช่เมื่อวานค้างอยู่แก้วนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเผ็ดไงพี่ติ๊ก
เทใส่พริกอะ
เขาชอบแซ่บๆไง สุกี้สนับสนุนโดยพี่ติ๊กค่ะ ใส่เพลงอะไรเต็มเลย อ๋อสวัสดีค่ะคุณป้าระเบียบ ป้าระเบียบดอกไม้สด <laughs> อยู่ใกล้ๆกัน <laughs> เพิ่งรับเป็นเพื่อนเมื่อเช้า เน็ตไม่ค่อยดีเลย ขอบคุณพ่อมากพ่อสู้ลูกขอบคุณค่ะ สู้ไหวอยู่พ่อ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะกลับเข้าไปใหม่ตอนนี้กลับมาตั้งหลักที่ร้านก่อนค่ะ เดี๋ยวเสียเงินเยอะ เดี๋ยวไปเช่านู่นเช่านี่เสียเงินเยอะ จริงหนูมีแก้วส่วนตัวนะ
อ๋อพี่ใส่ให้แล้วแก้วใหม่แล้ว
ติดปั่นให้หนูแล้วเหรอ
ล้างนี่ไง ไม่ไฟฟ้า
พี่ใจดีตลอดเลยค่ะ
ไม่ได้ทำดอกเลยอ่ะ ตรงเนี้ย
อร่อยนะตัวเองแก้วละยี่สิบห้าบาท ใส่ฟรีไม่อั้นนะ ข้างๆร้านเราเลย สวัสดีคุณธีรนันท์ค่ะ แกมีหลายร้านเมนูเลยนะคุณพี่ ตั้งดูพี่ติ๊กแป๊บหนึ่ง
ไม่เอาอันนี้เหรอเอาเนาะ
ไม่เอาละ เพิ่งเที่ยงเอง
ยังยัง
เพิ่งเที่ยงแล้ว
ไอ้เรากินเมื่อเช้าอ่ะ ของน้องฟ้านี่ต้องหวานกว่าคนอื่นอ่ะ หวานกว่าปกติ
ถามว่ากลัวเป็นเบาหวานไหม
กลัวไหม
ไม่กลัว
หวานคนอื่นเนี่ย
ไม่กลัวเป็นอะไรเลยไม่เคยเป็นหาอะไรไม่เคยจะกลัวเป็นโรคอะไรเลยนะเพราะว่ากินอะไรเป็นนู่นเป็นนี่
ถ้าของเรา ถ้า ถ้าเป็นของถ้าเป็นคนอื่นนะกินไม่ได้เลยหวานแบบว่า ว่า
ขอบคุณค่ะส่วนใหญ่ความหวานบางมันจะไปอยู่กับคนที่ท้วมๆอ่ะ
อืม
โอ้ลืมลืมโชว์
ความหวาน
สวัสดีค่ะ อันนี้คือมุมมองแม่ค้านะคะนี่คือข้างหน้าด้านหน้านั่นคือโรงพักนะคะที่บอกว่าเป็นนางฟ้าหลังโรงพักก็คือด้านหน้าโรงพัก โรงพักเมืองสวรรคโลกค่ะสวัสดีพี่มนด้วย สวัสดีค่ะพี่มน รถผ่านตลอด สวัสดีค่ะได้น้ำแล้วค่ะนี่น้ำร้านพี่ติ๊ก ปากไม่แดงเลยอ่ะ ไม่ได้สูบบุหรี่นะครับปากมันดำ สวัสดีค่ะ กาแฟปั่นร้านพี่ติ๊กค่ะข้างๆกัน เพิ่งเปิดมาตอนห้าโมงเนี่ยยังไม่มีลูกค้าเลยพี่โมน ชีวิตเศร้าๆมันยังวันอยู่มั้งคุณพี่ต้องบ่ายๆ <laughs> แต่งหน้าเลย
ไม่โทรแล้วไม่รับสาย เอาออกก่อนลูก
แป๊บหนึ่งนะคะ